ครับ สวัสดีครับ บ่ายๆวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หน้าที่เดิมหน้าที่เก่าครับ กู้รอบยามรอบ บ้านนอกคอกหน้า วิถีบ้านเฮา หากินแบบบ้านๆครับไทยบ้านครับ อยู่บ้านนอกคอกนาครับ กู้รอบยามรอบครับช่วงนี้ ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าจะมีแต้มสวยๆเหมือนเดิมไหมหมานหรือบ่หมาน ไปเบิ่งน้ำกันครับ
นี่ครับ หลังแรก มาลุ้นน้ำกันครับ มีแต้มบ่มีแต้ม แต่ว่าต้องไม่เคลียร์กันเด้อ ตัวนี้เคยเจอของแท้เลยตัวนี้ เคยเจอของแท้ตัวนี้ มีบ่น้อเนาะ เบิดแตะบ่ป่าโอ้ บ่มีแล้วครับป่านี่ก็ได้คือ นี่ ไม่มีแต้มนะครับ หลังแรก <laughs> หลังแรกคือเป็นแนวนี้น้อยเนาะ คือเป็นทรงนี่หลังแรกนะ เอาบกไปให้เรา ไปรุ่นมือใหม่ครับ นี่ครับหลังที่สองไปหมานบนแล้วนี่ แต่มีไงเด้อเด้อ คือบ่เนาะเนาะ ที่บักหอยบ่ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่ เอาไว้นี่แหละ เขากำลังงามนะครับ มาลุ้น มีแต้มบ่ล่ะนี่ โอ้ อุ้ย เสียงปลาบ่อนทั้งในพุ่น ในหน้าพุ่น บ่คือแบบนี้ นิ่งๆแบบนี้ไม่คือฮะ มีแต่ปลาหน่อยครับ แต่ปลาเข็งหน่อยเอาไว้ที่เดิม บ่มีปลาใหญ่เขา น้ำมันบ่ไหลแล้ว ผ่านมาสามสี่หลัง ยังบ่มีแต้มครับ ผ่านมาสามสี่หลังยังไม่มีแต้มเนาะ สิคือเป็นคือมือว่านนี่บ่มือว่านก็บ่มีนะ ไปเจอหลังสุดท้ายวะ ย้อนแสงตรงไหนเอ่ย ไปเจอหลังสุดท้าย มือนี่คือบ่คือครับ โอ้หลังนี่ก็สิบ่คือหลังนี่ บ่กระดกไหม บ่คือลักษณะนี่ บ่มี บ่มีอีหลีครับ ถ้าเจอปลาใหญ่ รอบนี้ขยับเลยแหละ มีทาง ปล่อยทางข้ามมา แต่ว่าก็ยังบ่มาว่ะ ไปไปเบิ่งหลังใหม่ครับ นี่หลังหนึ่งครับ บ่ติดลายมือแล้วนะ เอา รุ่นครับรุ่นรุ่น มีโตบ่มีโตนี่ เงียบเงียบแบบนี้ก็สิบ่คือแล้วล่ะ เอายก โอ้ยไปทางไหนเบิดหน่อยนะ ปกหน่อยเกินไปว่านี่ ปลาเรียกว่าเขา น้ำตื้นป่ะ เบื้องหลังนึงครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ไม้เดิมไม้เก่า น้ำเริ่มแห้งเริ่มลดบ่นี่ เอารุ่น แต้มใหญ่ๆเด้อ เฮ้ยปล่อยครับปล่อยปล่อย ใส่นี่คือปล่อย หลังนี่ เจ็ดมือแล้วเพิ่นมีแต้มอยู่ โอ้ยเป็นอะไรเนาะ บนบ่คือว่าหลังแบบนี้ เอารุ่นครับรุ่นรุ่นมีตัวไหม <laughs> บ่มีแต้ม ยังไม่มีแต้ม ให้โอกาสอีกสองมือครับ ถ้าไม่มีแต้มก็คือ ย้ายที่เนาะ
ผ่านมาหกหลังแล้วครับ แต่ก็ยังเงียบ มันได้แต้มแม้แต่ตัวเดียว บ่หมานบ่มือนี่ ไปรุ่นใต้ต้นมะม่วงซะก่อน ว่าจะมีแต้มไหม หมายใต้ต้นมะม่วงที่เดิมครับ ที่เดิมที่เก่า ไป
มีแต่ปลาหน่อยครับหลัง ปลาหน่อยเพียบเลย คือบ่คือเนาะมีปลาใหญ่บ่ละเบิ่งเด้อ หมานไหมโอ้โห มีแต่ปลาหน่อยเพียบเลยครับ ปลาเค็ง ปลาหมอ หาไว้คือเก่า เบิ่งหลังนี่ครับ ใต้ต้นมะม่วง แต่เก้าหมานได้เลยเนี่ย มีบ่ละมือนี่ น้ำก็แห้งไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีหยังวะ ปูหน้าเหรอ โอ้น้ำแห้งไปแล้วครับ มีกบหน่อยวะ ปูหน้าโอ้น้ำแห้งไปแล้ว มีแตะปูหน้าครับ อ้าวประมาณครับประมาณ มาลุ่นสองหลังนี่ครับ มีแต่เมื่อ เงียบๆแบบนี้บ่คือแล้ว บ่มานครับแบบนี้บ่มาน บ่คือแล้ว บ่มานแล้ว หลังนี่ก็บ่คือหลังนี่ มีแต่ปลาข้อน้อย หมายใต้สะพานครับที่เดิม หมู่บ้านนี่สองแต้มนะหมู่บ้านนี่ สองแต้มใหญ่ มือนี่ล่ะคือบ่ เงียบครับมือนี่เงียบ สงสัยจะบ่มีละ บ่มีครับ บ่ถูกมือนี่บ่ถูก ไปหลังไหมครับ น้ำใสๆไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอ้เป็นไงหน่อยนะ บ่หมานแท้ปะ บ่ทันหมานเลยครับมือนี่ สองหลังสุดท้ายนะครับนี่ สองหลังสุดท้ายแล้ว คือบ่คือบ่คือแล้วนี่ก็ได้ แบบนี้ โอ้ นิ่งๆเงียบๆแบบนี้ ไม่น่าจะมีตัวครับ เบิดแล้วบ่นี่ ฮะหลังแรกรุ่นดิ มีตัวบ่เลย โอ้ย เงียบครับเงียบ บ่มีตัวเลย หลังสอง เอ้ย <laughs> โอ้ยประมาณครับประมาณ
สรุปผลงานวันนี้ครับ มื้อนี้วันออกพรรษาครับ ไม่มีแม้แต่แต้มเดียว บ่ได้จักตัวเลยมื้อนี้ ถือว่าบ่หมานครับวันออกพรรษาเนาะเอาไว้กันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย